สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะฮะก็อยู่ในเกม Pokemon Unite นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกิลการ์ดเช่นเคยนะครับก็ ผมก็จะพามาเล่นกิลการ์ดในสายที่ผมถนัดที่สุดแล้วกันที่ชนะบ่อยที่สุดนะ โอเคก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปไปต่อไปของช่องนี้เลยกันนะฮะผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนอ่าไอเทมถือนะครับเล็กน้อยนะฮะจากเดิมนะครับที่ผมสอนไปคลิปก่อนหน้านี้นะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ถือกันเลยครับผมจะเปลี่ยนนะครับจาก Scope Lens เนี่ย อ่าเป็นในส่วนของไอเทมชิ้นนี้เลย อ่า Laser Claw นะฮะ อ่าผมจะทำเล่นสาย combo เนาะแล้วก็บัตรประกันจุดอ่อนเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นอ่าตัวนี้ครับ Muscle Band นะครับ อ่าแล้วก็สายที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับผมจะไม่ได้เล่นสายดาบศักดิ์สิทธิ์กับอ่า Head Guard นะฮะผมจะเล่นสายดาบศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับผมเล่นสายดาบศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเพราะว่าผมเน้นอ่า damage นะฮะส่วน Shadow Claw เนี่ยจะเน้น Critical นะครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งเนี่ย ที่ผมจะเล่นเนี่ย ก็จะเป็นสาย อ่าที่เป็น Iron Head นะฮะเดิมทีเนี่ยดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะคู่กับ อ่า Wide Guard นะฮะแต่ผมจะลองสลับมาเล่น Iron Head ดูนะฮะผมคิดว่า Iron Head เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คือมันรับ damage ของศัตรูได้หนึ่งครั้งแล้วก็นับ stack แล้วก็ ตอนมันอัปเกรดเป็น Iron Head Plus เนี่ยมันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยระยะสั้นๆนะฮะ ทำให้อ่า skill อีก skill หนึ่งของของกิลการ์ดเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกครับอ่าไอเทมถือเนี่ย อ่า Muscle Band เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีถูกไหมฮะ ก็ ส่งผลให้กิลการ์ดเนี่ยมันเก่งขึ้นนะฮะ ทำให้มันโจมตีแรงแล้วก็โจมตีเร็วนะฮะแล้วก็นี่ครับกรงเล็บคมเนี่ยจะเป็นเพิ่มอัตราติด critical แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีกด้วยนะฮะถ้าเกิดเราอัพถึงเลเวลสามสิบมันจะได้ถึงอ่าสิบสองถึงสิบห้าหน่วยนะฮะส่วนผ้าคาดผมหรือ Focus Band เนี่ยจะได้เลือดนะฮะ อ่ะเรามาดู gameplay กันเลยดีกว่านะฮะ ก็ผมจะพากิลการ์ดนะครับ ไปเล่นเลน เข้าป่านะฮะ อ่าแล้วก็ส่วนไอเทมถือเนี่ยผมใช้เป็น X Attack นะฮะ โจมตีแรงเข้าอย่างเดียวครับผมเน้น Attack อย่างเดียวนะฮะแล้วก็จัดเข้าป่าเลยนะฮะ มาครับผมก็เข้ามาสู่ gameplay เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ผมไม่สนครับผมเข้าป่ารวดนะฮะ ลำดับแรกเลยผมจะต้องเปลี่ยนไปกิลการ์ดแล้วก็ได้ skill ที่เร็วที่สุดนะฮะ จัดไป เฮ้ยโหมีดาเนะมาแจมนะฮะโอเคไม่เป็นไรฮะ คิดว่าเขาน่าจะออกไปแล้วโอเค เพราะว่าเราชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะเข้าป่านะฮะ เออแต่ทีมผมนี่ โอ้โหโจมตีล้วนๆเลยนะฮะ คือไม่มีสาย defense เลยนะครับ โอกาสชนะในเกมนี้ก็ค่อนข้างน้อยนิดนึงเพราะว่าสู้กันอย่างเดียวโจมตีกันอย่างเดียวครับไม่มี support ไม่มี defender นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ลองดูนะ ก็นี่คือสไตล์การเล่นที่ผมเล่นกิลการ์ดเป็นประจำนะ ช่วงนี้จะเล่นแต่กิลการ์ดเลยนะฮะ อ่ะ กระโดดข้ามมาฝั่งนี้บ้างนะฮะ เออ ก็พยายามเปลี่ยนร่างให้ไวนะฮะ โอ้โห โดนชุดโกแรกไปแล้วนะครับ โดนวาเลนกี้ชุดไป อ่า นี้เดินเร็วครับไป เดี๋ยวหา โปเกมอนป่าก่อนนะฮะ โอเค เจอแล้วไทกานิ อืมอืม ทุกครั้งที่ออก skill ครับ เราก็จะได้ stack มาหนึ่งชั้นนะ ทำการ boost damage ได้เลยนะครับ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไป ลืมไปป้อมก็ยังไม่แตกนะฮะ อ่า นี่ป้อมนี้ครับ อ้าวเงียบๆคนเดียวไม่มีใครอยู่ครับ สิบเอ็ด สิบสอง แต้มไป เออ เปลี่ยนร่างสองนะครับ มีฝูงผึ้งอยู่ข้างบนแต่เราไม่ยุ่งนะฮะ ให้เลนบอลก็จัดการไปนะครับ เลนใครเลนมันครับ อย่าไปแย่งกันนะฮะ ทีมเดียวกันต้องสามัคคีกันนิดนึง แต่เสียดายครับทีมผมไม่มี defender กับ supporter เลยนะฮะ มีแต่ attacker กับ all-rounder นะฮะ โอ้โห แม้แต่โปเกมอนป่ายังไม่มีครับ speedster ยังไม่มีเลยนะฮะ อืม ไปครับลุมปะปะ คือ damage ของตัวกิลการ์ดเนี่ยมันแรงมากๆเลยนะฮะ ถ้าใครเล่นนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับโคตรบางนะฮะ ถ้าคุณอยู่ในฟอร์มดาบอะโคตรบางบอกแค่นี้นะฮะ คุณเข้าไปบวกคือคุณตายอย่างเดียว แต่ต้องเล่นเป็น step นะฮะ คือจังหวะอย่างผมอะถ้าเกิดผมจะเข้าไปบวกเนี่ยผมจะเข้าฟอร์มโล่ก่อนนะฮะ พอผมเข้าประชิดตัวได้ผมจะเปลี่ยนเป็นดาบเลยนะฮะ แล้วก็ต้องรีบฟันให้เร็วที่สุดนะฮะ เปิด X Attack นะฮะ แล้วก็ใส่ boost damage เข้าไปนะฮะ รับรองตายครับบอกแค่นี้ คือช่วงหลังก็เอาไปเล่นไต่ rank บ่อยนะ แรกๆก็ตายบ่อยเหมือนกันนะฮะ เล่นแพ้บ่อยเหมือนกัน หลังๆก็ พอเข้าใจวิธีการเล่นมันบ้างแล้วนะครับ อืม โอเค ก็ถือว่าเล่นยากนะตัวเนี้ย เพราะว่า boost damage เขาไม่เหมือนชาวบ้านไง วิธีการเล่นของเขาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะ ก็มีการสลับฟอร์มไปมาครับ Iron Head มาแล้วนะฮะ มาครบแล้ว ได้เวลาออกลุยแล้วฮะ มาไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า นี่ไง ดาเน่ นี่ไง ฟูจิกิโซ มาดิครับ ฟูจิกิโซ หืม ไปเก่งก้า แม่งแอบมาข้างล่าง นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ นี่ครับ บอกแล้วไงอย่าเจอ boost เจอ boost เนี่ยมาดิ มาดิ มา มาดิครับ มาดิครับ เปิดโล่ก่อน สังเกตนะครับ พอเปิดโล่เนี่ยเราจะรับ damage ได้ครั้งหนึ่งเหมือนอมตะครั้งหนึ่ง แล้วก็ อ่า มันจะได้เลือดเด้งขึ้นมาด้วยนะ เออ คือ Iron Head อะมันดีนะครับ มันส่งผลดีต่อท่าดาบศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะ เออ ติด combo อ้าว มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ มาจาก อาจากไหน มาจากไหน มาจากไหนนิมเฟีย มาดิ มาดิครับ นี่ไง เปิดโล่อัดเข้าไปก่อน มาสอง stack เอ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ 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 มาเก็บเบอร์รี่ก่อน สอง stack ที่รอคอย มา ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม เอาเหลือแต่โลตอมครับ โอเค เก็บเหรียญไป อ่ะ โอเคนะเราเก็บพึ่งไปเลย แม่งหนีกลับป้อมไปละ อ้าว อ่าแล้วครับ เอสเวิร์น มาดิ ลุย เออ ไป ไป เก็บโลตอมก่อนเลยอันดับแรก มาเรียบร้อย ไป ไปดังกันเถอะ อ่าแตกไปหนึ่งนะครับ นี่ครับฝูงผึ้งนี่ครับสังเกตดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเกิดว่าอ่ามีโปเกมอนป่าหรือโปเกมอนคู่ต่อสู้ครับอยู่ในอ่าพื้นที่สามเหลี่ยมมันจะได้ stack เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ มาดังเลยครับ นี่เล่นกันอย่างนี้เลยครับกิลการ์ดนะฮะ ผมลองเล่นทุกเลนแล้วแหละเลนบน เลนล่างผมก็เล่นแล้วแต่ผมคิดว่าผมเล่นสตาร์ทด้วยเลนป่าเนี่ยผมว่าผมเล่นได้ยืนระยะเวลาที่นานที่สุดนะแล้วก็ตายน้อยที่สุดแล้วกันนะฮะ ง่ายๆเลยเล่นเล่นแบบนี้แล้วชนะบ่อยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะอันนี้แล้วแต่คนเล่นเลยนะฮะบางคนอาจจะเล่นเลนบนชนะบ่อยบางคนเลนล่างชนะอุ้ยมาแล้วครับอือแต่ผมเล่นโอ้เวรกรรมใช้ผิดทางแต่ผมเล่นเลนกลางชนะบ่อยแล้วก็ใช้ไอเทมที่ผมถือประมาณนี้แหละแล้วก็สายที่ผมเล่นนะ บางคนก็อาจจะชอบสาย critical นะที่เป็น Shadow Claw นะก็แล้วแต่นะครับ มานี่ครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์ มาเลย แบบเดียวเลเวลสิบเอ็ดแล้วนะฮะ คือแบบตอนนี้สู้ได้สบายเลยนะฮะตัวตัวได้เลยฮะ แต่ลุมไม่ไหวนะฮะ <laughs> บอกแค่นี้ เดี๋ยวจัด Iron Head ก่อนเลยนะฮะมา ข้างบนเอาไม่มีละโอเคชุดไปก่อน นี่ครับโหตอนนี้คือ ได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะฮะผ่านไปจะหกนาทีแล้วนะฮะ มามาแต่ก็ไม่แน่ครับอะไรเกิดขึ้นได้นะครับอย่างที่บอกครับ วัดกันที่สองนาทีสุดท้ายเท่านั้นนะเพราะแต้มคูณสองนะเออ เฮ้ยโอ้โหเวรกรรมป้อมแตกแล้วหนึ่งนะฮะ โอเคเอ้ยไม่ได้เอ้ยกลับกลับ ต้องป้อมล่าง เฮ้ยโอ้โหเวรกรรมแม่งแกงเก้าสิบสี่ อ่าโอเคบัฟฟอน นี่ครับบัฟฟอนแทงตูดอืม ไปไปไป เปิดด้วยโล่ตามด้วยดาบอืมเปิดด้วยโล่ตามด้วยดาบไปร้อยอืม โอเค ไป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 อ่าครับแตกสองแล้ว เฮ้ยเวรกรรมโดนดังเอ้ยโดนแล้วแม่งเรียกถอยแล้วเพื่อน อ่าจัดไปเรียบร้อยโอเค คือสังเกตนะถ้าเกิดใครดูผมเล่นผมมันจะค่อนข้างมาชูดบ่อยนะครับไม่ว่าจะมีแต้มสองแต้มสามแต้มผมไล่ชูดหมดนะฮะ คือผมสังเกตแล้วถ้าเกิดผมถือแต้มเยอะเนี่ยผมตายตลอดนะฮะ มันมีความรู้สึกอะครับ ว่ามันเสียวอย่างเงี้ยเออ มันทำให้เราระแวงตลอดเวลาถ้าเกิดเราถือแต้มเยอะอืมเรียบร้อยครับ ไป ค่อยๆเก็บค่อยๆดังไปนะผมว่า มันได้มันได้คะแนนเยอะอะ คือผมเล่นผมได้ เอ็ม วี พี บ่อยนะฮะคือทำแต้มเยอะนะฮะ ไปไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง โอ้โหไปไหนกันหมดวะ โอ้โหคุณไปทำอะไรเลนล่างกันวะ โอเคนำอยู่ครับ เอาดิเอาดิ เอาดิ สงสัยต้องลาทันเดอร์เองแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เฮ้ย อูซ้ายล่างแม่งเอ้ยวาตาชิระกะ มาครับ อ้าว เดินมาหาด้วย มาดิ อ้าวอุ้ยแม่งมาสองตัว นี่ครับสองตัว มาดิสองตัว มาดิ มาดิสองรุมหนึ่งก็ได้ครับ ก็ได้ครับ เปิดโล่ได้เลือดครับ เปิดโล่ได้เลือดตามด้วยดาวสิทธิ์ไปดิ ดาบ ดาบ ไปโล่ โล่แทงแม่งเลย ได้เลือด อื้อ นี่ไง เปลี่ยนเป็นดาบเรียบร้อยครับ ไปไหน อืแม่งหนีไปได้เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อุ้ย โอ้โห แม่ง แม่งปล่อยอะไรมาวะ อ่าครับ Iron Head พัดมาแล้วครับ ท่านี้แหละจะเป็นท่าที่เพิ่มพลังโจมตีครับ ไปครับ มา อ่า มา มาดิครับ มาเฮมเฟีย <laughs> กับเวียดหนีเว้ย เฮ้ย อู่แกงก้าซ้ายบน มาวาตาชิกะ มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ย อู่เวนกรรม ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอ้ยโอ้ย มา ช่วยต่อ มาดิครับ ไปปั๊มเลือดมา ไปปั๊มเลือดมา เรียบร้อยครับ โอเค นำอยู่ครับ สามต่อสองป้อม ไปฮะ เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึง อ่ะ โอเค ได้เลือดเต็มครับ มาสี่ stack ใครอยากลองครับ ใครอยากลอง ไปตรงกลางดีกว่า อ้าว ไม่มีใครมาเก็บทันเดอร์ครับ ดูดิ โอ้โห เวนกรรมแม่ง เอ้ย งานงอกแล้ว มา ช่างมัน โอ้ย แม่งชูสอง สองเท่าห้าสิบแปด โอ้โห เวแล้ว เฮ้ย โอ้โห งานเข้าแล้ว เหลือป้อมเท่ากันแล้ว โอ้โห ดู ดูนะครับ จากที่นำอยู่ดีๆนะฮะ ดูดิ ดูนี่ ไม่มีใครมาช่วยผมเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห คุณมาทำอะไรกัน โอ้โห ดู ไง เก็บคนเดียวครับ เป็นไง เป็นไง เนี่ย เป็นไง โอเค หนึ่งร้อยคะแนนครับ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางก่อน โอ้โห เวรกรรม โดนนำซะงั้นอ่ะ ดูนะครับ นำอยู่ดี สุดท้ายโดนนำนะฮะ ดู ถ้าผมชูแต้มนี้ไม่ได้นี่ผมแย่เลยนะ เอาไปดิ ร้อยคะแนน เอาดิ เอาไปดิ เท่ากันแล้วดิ ตอนนี้ก็ลุ้นแล้วกันว่าแต้มบุญจะมีหรือเปล่านะฮะ เหมือนเดอะแบกอะตอนนี้ผมเล่นอะ คือผมสังเกตทีมผมไม่ค่อยทำคะแนนกันเลยอะ เขาเน้นสู้กันเองมากกว่านะ ผมว่า จัดไป ผมคิดว่าถ้าทีมผมมีพวก defender หรือ อ่า supporter จะน่าจะดีกว่านี้นะ เอาดิ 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 เออ เอาไป เอาดิ เอาดิ ไม่ดังกันหน่อยวะ โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้วครับ ซ้ายมือ โอ้โห ยี่สิบสอง เรียบร้อยเลยนะฮะ โอ้โห แบกไม่ไหวครับ คือผมก็เต็มที่แล้วอ่ะครับผม โอ้โห ดู ก็ถ้าใครอยากเล่นด้วยกันก็แอดมาได้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ อุ้ย ห้าสิบห้าสิบมากเลยอ่ะ อ่ะเรามาลุ้นกันนะครับ แพ้ชนะผมคิดว่าแพ้ชนะนิดเดียว โอ้โหแพ้สี่คะแนนดู นี่ดูดิสองร้อยแปดนะฮะชูอยู่คนเดียวนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้าผมซียูเกนสวัสดีครับแบกไม่ไหวครับ <laughs>